สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์กับเจ้านี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทีมหลังบ้านแล้วก็ เอฟ ซี สี่ขานะครับนู่นมีเด็กดื้อยืนอยู่ครับ นู่นไปกับแม่ก็แต่เช้าแล้ว แล้วก็หวัดดี เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคนนะครับผมนะหวัดดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับที่ยังให้กำลังใจกันทุกคนนะครับผมเนาะ กับเช้านี้ อืม นี่นะครับเช้านี้ ทุกคนก็ได้พักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานรถตู้แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ เมื่อคืนก็น้องก็มาถึงประมาณตีสองตีสามได้นะครับผมเนาะ ลงจากเวทีนะ นี่ครับบรรยากาศ เช้ามืด ก็มี เมฆ มืดครึ้มนะครับผมเนาะ บรรยากาศเหมือนฝนกำลังจะตกช้าๆนะครับ ดูดีๆกันดีกว่าโอ้ยดีๆแข็งแรงแล้ว หายดีแล้วอ่ะ อย่า อย่าดังอย่าดังไม่เอาเขานอนน้อง โอ้มีเด็กดื้อคนเดียวดูครับผม นี่ครับ โทษนะครับเสียงดังพอดีเขานอนครับมี ไอตัวน้อยนี่แหละครับดื้ออยู่ <laughs> โวยวาย ให้ได้ดังใจ นี่บรรยากาศนะครับเหมือนฝนจะตกเลยนะครับผม เอฟ ซี เมื่อวานปูก็มาปรับสภาพ แปลงนี้ด้วยนะครับนู่นแล้วก็ตักทำ กันนาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็น ขี้วัวครับ ขี้วัวปูจะยอดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดคือบำรุงดินเนาะเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพนะครับ อย่าไปกินของอะไรมันนั่นอีกนะเพิ่งไปหาหมอมานะ รู้ไหม นี่โดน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 ไม้แน่โดนไม้แน่วันนี้ ได้น้ำเกลือนะครับตีลังนะครับนี่ก็คือน้ำเกลือซึมเข้า มาเป็นทุ่งเลยครับ เหมือนหมูอ้วนเลยครับนี่ให้ไม่แล้วนะครับน้ำเกลือได้ซึมเข้าในร่างกายน้อง เป็นปกติแล้วตัว ไม่เอานะดีๆไม่เอานะ อ่าไม่เอานะไม่เอา <laughs> ยอดปุ๋ยปูยอด คิวอ่ะเป็นแต้วเป็นแต้วเป็นแต้ว เมื่อกับปลูกปักเลยครับ <laughs> สวยงามเลยด้วยครับพี่ ตั้งมาเป็นกองเป็นกองนะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอานะดีๆไม่เอานะ ไม่เอา ไปขึ้นมาเลยไปไป มาดีๆมา ขึ้นมาเร็วมา เออเล่นกันดีๆ อืมแข็งแรงแล้วนะครับน้องสุขภาพนะ นี่ <laughs> วันนี้อากาศครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตก อืม โอ้ลมเย็นมาแล้วครับ เอฟ ซี ไม่เอาไม่เอาไม่ลงไปอีกไม่ลงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง มานี่เลยมามาเร็วมามามาดีดีมา ดีดี ดีดี มาเร็วดีดีมา ดีดี เห็นไหมดีดีมาเร็ว แน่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 มาเร็ว มาเร็ว เนี่ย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 บอกว่ามาเร็ว เนี่ยเนี่ยยัง มาเร็ว มาน้องมาเร็ว ดีดี ไปแล้วไปแล้วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วดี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 มาเร็ว เออมามาสำรวจกันแล้วก็มา เห็นไหมเด็กดื้อวิ่งหนีกลับลงไปอีกครับ มาเร็วดีดีมาเร็วมา พอได้แล้วมาเร็วมา ดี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 เห็นไหมอ่ะ นี่เห็นไหม ไม่ใจฟังครับ <laughs> วิ่งง่ายไปเลยอ่ะ กับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมนะกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ กับทีมหลังบ้านนะครับฝากติดตามจากลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ แล้วก็ปานางนะครับบ่าวตูนนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงและทองปูนใบน้อยนะครับผมนะ นางประวันเราก็อยู่กันสี่คนเนี่ยครับดูแลหลังบ้านให้น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม